ผ้าปูเนี่ยเราก็ต้องนอนกันทุกวันวันหนึ่งอย่างน้อย
ใช่แล้วค่ะ
6 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง
ถูก
แต่เป็นไหมคะผ้าปูที่บ้านล่าสุดเปลี่ยนเมื่อไหร่คุณพ่อคุณแม่ลองเช็คดูนะว่าถ้าผ้าปูเนี่ยหรือว่าเซ็ตเครื่องนอน
นั่นน่ะสิ ค่ะ
มันขาดมันเป็นขน
ว้าย
มันเป็นขุยอะมิงบางทีขึ้นราแล้วนอนไม่หลับกระสับกระส่ายแล้วเมืองไทยอะอากาศร้อนขึ้นทุกปีฝุ่นก็เยอะขึ้นทุกปี
ดูสิ อ่ะ ค่ะ
ถ้ามันเด้งมันหลุดนอนแล้วคันระคายเคืองเป็นขนเป็นขุย หรือว่ากักเก็บไรฝุ่นตื่นมาตอนเช้าแล้วจามอะเชยอะเชยหรือมุมเนี่ยมันไม่เข้าเหรอมิงเนี่ยทั้งหมดนี้เป็นปัญหาที่คุณพ่อคุณแม่ไม่จำเป็นต้องทน
อุ้ย
เพราะวันนี้ถ้าจะเปลี่ยนวันนี้โรงงานมาเอง พิเศษก็คือแบงค์เทามีทอนอ่ะ2ใบมีทอนอ่ะมิง
แล้วเราเป็นคนชอบช้อปปิ้งมากเราไปหาออนไลน์มานะคือจะบอกเลยนะ
โอ้ ยังไง
มี 2,000 up
วินี่ 4,000 กว่าได้ชุดเดียว
นะคะ แล้วคือไม่ใช่ได้ไซส์ king size ด้วยนะ คือได้แค่แบบว่าซิงเกิลนะ
อ๋อ ใช
ได้ queen size 5 ฟุตอะไรเงี้ย
่
แล้ว 2,000 กว่าบาทเนี่ย
ค่ะ
บางทีเราสั่งมาเราลองเลยนะ
อืม
คือเนื้อผ้าบางมาก
ใช่
ซักทีเดียวสีตกเป็นขุยก็มี 2,000 กว่าบาทเนี่ย
ใช่ไหม
แล้วคือไม่มีผ้าห่มนะ
อืม
ไม่มีผ้าห่มนะที่เขาเขียนเนี่ย
ค่ะ
6,000 กว่าบาท
วันนี้เปลี่ยนดีกว่า ถ้าจะเปลี่ยนวันนี้แนะนำแบรนด์คนไทย แต่ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์คนไทยที่ไม่ธรรมดา เพราะว่ามาตรฐานสากล มาตรฐานสินค้าเกรดส่งออกเนี่ยคือแบรนด์ช้างไทย กับรุ่นนี้เลยนะคะ Blue of Love นั่นเอ ง
Blue of Love สมชื่อเลยนะคะ คือสีฟ้าสวยมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ใครอยากจะเปลี่ยนผ้าปูขอให้เปลี่ยนเป็นเซตนี้เลยรับรองว่าคุณจะมั่นใจว่าเงินทุกบาทที่คุณเสียไป
ใช่
คุณจะแลกมาด้วยความสบายในการนอน
อืม โอ้โห
หลับลึก หลับสบาย หลับเร็ว ใครมีปัญหานอนไม่หลับนะ
ค่ะ
รับรองว่านอนเซตผ้าปู Blue of Love นะคะ แล้วจะรู้สึกได้เลยว่าหุยทำไมแบบรู้ตัวอีกทีเช้าแล้วนะคะ
ใช
และที่สำคัญคือวันนี้ทุกสีที่เราให้ไปทุกไซส์ที่เราให้ไปเราใส่ใจในทุกรายละเอียดการตัดเย็บการเลือกเนื้อผ้า
่ ค่ะ อืม
จะนุ่มจะลื่นจะสบายจะรู้สึกเหมือนไปนอนที่โรงแรม แล้วคิดดูนะว่าลองเปลี่ยนผ้าปูเฉยๆอ่ะ
ค่ะ
มันทำให้บ้านของคุณห้องนอนของคุณ
อ๋อ
เหมือนกับได้ห้องนอนใหม่
ใช่ feeling เหมือนนอนโรงแรมในทุกๆคืน แบบไปนอนโรงแรม 5 ดาว feeling เป็นยังไงหรอเป็นแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อย่างนั้นเลย
มันจะมีความเนียนผิว
ค่ะ
มันจะมีความเย็น มันจะมีความนุ่ม มันจะมีความลื่น แล้ววันนี้สวยทุกสีหรูหรา luxury มาก ผลิตภัณฑ์นี้สินค้านี้ต้องบอกเลยว่าเรื่องนอนไว้ใจแบรนด์ช้างไทยได้ และการถักทอ 400 เส้นด้าย ต้องบอกเลยว่ามีความแข็งแรง มีความทนทาน ที่สำคัญคือซักแล้วไม่เป็นขนไม่เป็นขุย เทียบกับทั่วไปให้คุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมเห็นชัดเจนทำไมผ้าปูที่บ้านนอนไม่สบายนอนแล้วร้อนนอนแล้วเหงื่อออกเหงื่อแฉะเพราะว่าเนี่ยเส้นใยของเขาเรียงตัวไม่เป็นระเบียบไม่สวยงาม
ค่ะ อ่ะ
หรือว่าการถักทอค่ะ
ค่ะ
เพียงแค่ 200 เส้นด้าย พอเอาไปซักแล้วสีตกเป็นขนเป็นขุยนะมิ้งนะแต่ของแบรนด์ช้างไทยเขาได้มาตรฐานอย่างที่บอกเลยว่า
ค่ะ
Green Industry นะคะ OEKO-TEX Standard ไม่ได้ว่าไปจับฉลากได้มานะคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชม ต้องบอกเลยว่าด้วยมาตรฐานของเขา เพราะฉะนั้นนอนแล้วจะมีความฟิน และสิ่งที่อุ๊กับมิ้งโชว์ตรงนี้ค่ะ เป็นในส่วนของผ้านวม ที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องซื้อไม่ต้องจ่ายโทรมาทันให้ฟรีไปเลย แล้วมิงอูชอบมากมันเนียนมันนุ่มมันเย็นคุณแม่เนี่ย
นี่แหละ ยังไงคะ
feeling อย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ขามันเนียนมันนุ่มมันเย็นสบายเอามาลูบกับหน้า
ค่ะ โอ้ยเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยฟินแบบสุดๆละมุนแบบสุดๆ แล้วมันใหญ่มาก
ค่ะ นี่
นี่ใหญ่มากเลยนะ
ชอบ คือเราชอบตรงที่มันเย็บล็อกนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนซักบ่อย เปลี่ยนผ้าห่ม เปลี่ยนผ้าปูบ่อย
ใช่ไหม
แล้วก็เอาลงเครื่องได้เลยนะคะ แล้วก็เส้นใยข้างในอ่ะ เรารู้สึกว่าเวลาเรานอนอ่ะเราไม่ค่อยร้อน
ค่ะ
เราไม่ค่อยร้อน เราไม่ต้องเปิดแอร์แบบโอ้โห
ใช
แบบ 22 20 อะไรยังไม่ต้อง
่
ก็คือประหยัดไฟไปอีก อันนี้คือนอนห่มแล้วเย็นด้วยเนื้อผ้าของเขาเย็นด้วยข้างในเป็น
นี่
microgel
ใช
นะคะ เป็นเส้นใย microgel ปกติ
่
microgel เนี่ยแพงมากนะ ถ้าคุณไปเดินหาตามห้างแล้วไปสั่งเส้นใย microgel ที่เป็นผ้าห่มอ่ะ คุณจะเจอผืนหนึ่งอ่ะ
ว้าว
5,000 5,000 แน่นอน แต่วันนี้คือแถมฟรี
ใช่ ให้ฟรีไปเลย
ตั้งแต่ 3.5 ฟุตก็ให้แล้วนะ
แล้วข้อดีคือเส้นใยไม่กองรวมกันที่พื้น เพราะว่าเขามีการเย็บติดแบบนี้ตลอดทั้งผืนเลยนะ คุณพ่อคุณแม่
ใช่แล้ว
และเป็นสีที่แบบฮวงจุ้ยดี เพราะอะไร ปกติเขาบอกว่าฮวงจุ้ยที่อูเจอก็คือห้ามกากบาทเป็นความเชื่อของคนจีน แต่อันนี้เป็นเส้นตรงแบบนี้
ลายหัวใจ
มันมีความหรูหรา มีความ luxury และขออนุญาตพับให้ดู
ค่ะ ได้เลย
คุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมดูตรงนี้นะ ผ้านวมของเราค่ะ เป็นเส้นใย microgel
ค่ะ
ข้อดีคือเวลาเราพับแล้วเนี่ยมันจะมีความฟูมาก
นุ่ม
มันจะมีความนุ่มมาก ขออนุญาตนะ
ค่ะ
พับให้ดูเลยฟืบ
เอาเลย เอาเลยเอาเลย ดูสิ
โอ้โห คือนุ่มอ่ะคุณแม่อ่ะ ให้ดูอย่างนี้
โอ้โห
ฟืบ ให้ดูความฟู ให้ดูความนุ่มนะคะ
ค่ะ
คือมันนุ่มจริงๆ วันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามาก
ค่ะ
ย้ำนะคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชม ซื้อ 1 เซตให้ฟรีอีก 1 เซต ให้ผ้านวมอีก 1 มี 3.5 ฟุต 5 ฟุต และ 6 ฟุต
ใครยังไม่เคยลองนะคะ ถ้าได้ลองรอบแรกจะติดใจถามหาโปรต่อไปของเรา